สวัสดีค่ะทุกคน หนูเอาลิปสติกมาแท่งเดียวแล้วปากมันแบบ นะและที่ว่านราธิวาสอยู่ภาคไหนคะทุกคนคือแผนที่ประเทศไทยคือหนูแบบ skill ติดลบอะ เออสวัสดีค่ะเพลงทำขนมมาให้กินไหมเคยเคยทำมารอบเดียว ปกติเพลง จะแบบว่าไม่ค่อยทำขนมมานะมันแค่มาเรียนก็ไม่ทันแล้วทุกคน <laughs> ขอบคุณคุณเอ็นคุณสำหรับ I love you thank you ไปแล้วครับขอบคุณค่ะพี่ทาภูมิเหรอ ไปดีกว่าเดี๋ยวหลงไปไหนอะหลงอะไร เยาวราชคนคนเยอะไปทำไมเยาวราชวันวันนี้เหรอ เฮ้ยขอบคุณพี่อะไรคะหนูอ่านชื่อถูกไหมเนี่ยทาภูมิสองหัวใจ หัวใจนิ้ว ขอบคุณค่ะ หนูอยากหนูลองพูดอยากกินไก่ พิง พิง อ๋อ อย่าลืมรีบกลับนะคนมันเริ่มเยอะเฮ้ยขอบคุณทางหัวใจนิ้วอีกรอบนะคะ หนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยเหลือเอาไว้เพื่อนน้องกินหมดถูกเขาทำกินกันที่บ้านนะทุกคน สวยจังขอบคุณนะคะพร้อมกดสั่งขนมไปทุกคน กดสั่งขนมได้เลยตรงนี้ <laughs> เทศกาลกินเจอ๋อใช่ ใครกินเจบ้างคะ ใครกินเจบ้างคะ ใครกินเจบ้าง อันนี้ก่อนไปนครปฐมมาเป็นไง ขอบคุณนะคะ ไม่เหมือนนะทุกคนหนูชอบหนูชอบเบบี้มาก Japanese food yes เฮ้ยผมมันสะเดิด เจสามชั้น กินไว้ ไปไงว่าได้ขิงวันทา yes ผมอะไรนะคะ เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะทุกคน กินเจไม่ได้จริงๆเจกินใช่ภูมิคือทุกคนคือกลิ่นของเนื้อแท้ๆมันมันอร่อยเกินไปเออหนูไม่เคยกินเจเลย สะเดิด ผมสะเดิด เนาะใช่ไหม อาหารเจอร่อยนะหนูชอบกินหมี่ซั่วหมี่ซั่วเป็นอาหารเจไหมคะ กินแต่มังกินมังทุกอย่าง yes กินมังทุกอย่างเลยว่าชอบกินอาหาร หมูทะ อยากกินฮอตพอตแมนจะชวนเพื่อนไปกินฮอตพอตแมนคนตาจึ้งมากหนูตั้งใจปัดไปมอเลย สวัสดีพี่วีเฮ้ยพี่เล็กสวัสดีค่ะสวัสดีพี่วีค่ะคนที่กินขนาดนี้กินเก่งขนาดนี้ไม่กินเจแน่นอนถูกหนูไม่กินผักอ่ะทุกคนกินเจมันลำบากสำหรับหนูมากๆอ่ะ ปะครับรัชดาเฮ้ย พี่วี ทำไมบอกว่าเป็นรัชดาค่ะ ฮอตพอตแมนรัชดาเหรอเนื้อไม่สุกร้อยสุด คืออะไรคะเนื้อไม่สุกอร่อยสุดใช่ไหม ใครเคยกินฮอปพอตแมนมากหนูอยากกินฮอปพอตแมนมากเลย กินแต่แบบไปกินเจที่มาครั้งนึงแล้วไม่ยิ้มต้องมาเจแตกมันมีมาม่าเจนี่ไม่ไม่กินมาม่าเจล่ะ ลุงลงคนละครึ่งทุกคนหนูลงคนละครึ่งไม่ทัน หนูไม่มีเงินใช้แล้ว ขอบคุณพี่เล็กสำหรับยัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ yes ฮอปพอตแมนเฮ้ยใช่ใช่อยู่ห้วยขวางไปกินที่ห้วยขวางมารอบนึงแล้วก็เป็นรอบแรกที่ไปกินด้วยแบบว่า อร่อยมากเลยหนูจะไปกินอีกหนูกินหมูไปสามร้อยถาดอุ้ยขอบคุณพี่วีสำหรับกูกู อืม นี่อยากกินฮอปพอตแมน เชิญห้องน้ำหน่อยครับ รอเฟสสองพี่กลงไหมคะมีเฟสสองไหมคะ หนูไม่คือตู้กรุงไทยที่สถานี เอ็ม อาร์ ที หนูมันเสีย คนละครึ่งกินตีน้อยไม่ได้เหรอ ไม่ ไม่มีคนละครึ่งเลยซ้ำ ไปแล้วครับมาใหม่แล้วบ่อยๆนะครับได้ค่ะพี่ทับภูมิกลับมาด้วยนะคะหนูรอนะ เฮ้ยพี่วีพูดดีๆนะ เคยขับเรือไปมอยังนะยังไม่เคยนั่งเรือเลยเพราะหนูว่าคลองมันเหม็นไม่คิดว่าต้องลงแนวกรุงไทยจริงหนูก็ไม่คิด ชื่ออะไรคะคุณส้ม พี่มอสหรือพี่ส้มขอบคุณสำหรับหัวใจส้มค่ะ อุ้ยขอบคุณที่มีสำหรับอืมอืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะ ดีครับมาดูครั้งแรกสวัสดีคุณวันกระป๊อป ใช่ไหมคะ เอช พี เอ็ม ก็ไม่ได้จริงปะ คอปแมน คือ คอปแมนอะ หนูไปแบบตอนร้านแบบเปิดมาแป๊บหนึ่งแล้วหมายถึงแบบเวลานะมันก็เลยแบบคิวไม่เยอะ แม่ให้เงินผมแม่ให้เงินผม แม่ให้เงินผมมาแล้วหนึ่งร้อยผมให้พี่แปดสิบบาทนี้ยี่สิบบาทผมซื้อมาม่าหนึ่งห่อครับเฮ้ยขอบคุณนะคะล้อเล่นค่ะเอาไปกินข้าวหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละค่ะ พี่มอสถูกไหม ขอบคุณนะคะพี่มอสพี่กัดคอนแทคหนูซื้อใน ในส้ม ในส้ม อืมชื่อซากุระเกรค่ะ แคป ต้องไปช่วงหนูไปกินตอนห้าโมงเย็นวันพุธ ไม่ไม่มีคนแบบมีคนเต็มร้านแต่ว่าไม่ต้องรอนะคะเข้าไปได้กินเลย ช่วงนี้เริ่มเจอบ่อย follow หรือยังล่ะ ก็ได้เจอกันบ่อยกว่านี้อีกลงกี่โมง อืมประมาณสามทุ่ม อาจจะ ไม่ถึงสี่ทุ่มวันนี้เพราะว่าทุกคนเพื่อนหนูบอกว่าเฮ้ยไลฟ์นานเกินแล้วบางทีสุขภาพหนูมันย่ำแย่แล้วอะตอนนี้หนูแบบ ไลฟ์นานเกิน ขนาดเท่าไหร่เหรอคะไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจอ่ะ แต่เป็นบิ๊กอายนะ ดีค่ะน้องบิวตี้สวัสดีค่ะเรากดโอชิอยู่อืมอืมลงเข้ามอมีทาง ไม่ลงใต้ตึกไหม อืม เป็นรถใช่ไหมคะ เป็นรถเนี่ย ยังไงก็ต้องลงข้างล่างนะ ถ้าเกิดว่าเข้าทางข้างหลังอะไม่เป็นไร แต่ถ้าข้างหลังข้างหน้าอย่างงี้ก็ต้องลง มสวไม่ใจร้ายนะคะพี่มอส สมมติอย่างนั้นท่านี้ ทำทำเบาๆน่ารักน่ารัก สวัสดีพี่น้องทุกคน เก็บตังค์ เก็บตังค์อะไรหรอ